สบายดีพี่น้องมื้อนี้สิมามักไก่ทอดแหม
อ่า
โอ้เด้อบ่
กินกับตำบักหุ่งคือเก่า
ดัง
<laughs> กำลังเลิกงานโอ้ยน้ำก็ยังบ่ได้อาบนี่
นี่พี่น้อง
เด็กกระเทียม
สิมักไก่ทอดกิน
เออ โอ้ย
วันอาทิตย์พี่น้องตอนแรงวันอาทิตย์
วันอาทิตย์ เฮิงแล้วบ่ได้ <laughs> บ่ได้เฮ็ดคลิปมันบ่มีเวลาเฮ็ด
บ่มีเวลาเห็ดมักไก่ทอดมานี่พี่น้องถ้าเบิ่ง
ว่าว่ามันสิแซ่บซำนี้แหละ
มื้อนหยุดพี่น้อง
เป็นมาฮอดเวลาคือเก่าแหละ
มื้อนหยุดมื้อนหยุดเลยมื้อนี้กินดึกแหน่จักหน่อย
จัก
สิมักไก่ทอดพี่น้องไอ้ อกมันเนาะ
แม่น
บ้านเฮาอกมัน เชฟเฮาก็ได้พี่น้องเอ้ยเห็ดเป็นทุกอย่างเลย
บ่ได้ว่าดอกเฮ็ดเป็นทุกอย่าง
ทางพุ่นกะกัดพุ่น ถึงนะผม
เฮ็ดตำบักหุ่งเฮ็ดช่วยกัน พากันเฮ็ดกินนี่แหละช่วยกันเฮ็ดกันนี่
เดี๋ยวเบิ่งขูดหมูหุ่งก่อนพี่น้อง
เงาะเงาะหายเอาจะเผื่อ
นี่พี่น้อง
เขาน้ำเน่เห็นว่าก็ได้
คนขูดหมูหุ่งพี่น้อง
หล่อคือคนเหรอดิ
แกงกอกแกงกอก
ก็รออยู่ได้อยู่ไซก่อโตนะ
คนกินได้นี่
จำพรเด้อ
เมืองจำพร เมืองยำพรพี่น้อง
จำพรจำพรแกงกอกนาคู่สวรรณเขต
บ้านหยังเกาะ
บ้านท่าม่วงดงวิ่ง
บ้านท่าม่วงพี่น้องไปเห็นกะ
ยังบ่เว้ายังเกียจะเตะอีก
ทำม่วงดงลิงทำม่วงดงลิง
ทางดงเลงพี่น้อง
ยังบ่มีตรงนี้คือเก่า
ทางบ้านดงเลงผู้นี้นะ
บ้านทางหลวงตรงนี้
ใครเห็นกะเมื่อลินแน่ติดตามช่องก่อนแน่
อ่าไปเห็นกะ ไปเห็นกะแชทมาแน่
ไปเห็นไปเห็นช่องก่อยกะช่องก่อยกะซูเปอร์สิทธิ์บางกอกกลาด
ช่องเพิ่นช่องเพิ่นเพิ่นปากช่องพี่น้อง เขาไปติดตามเลย อันนี้ก็
เป็นตัวภาษาอังกฤษ
อันนี้กบหน้าเตยเก่าแล้วอันนี้ก็ได้กินอย่างเดียว
ผู้ผู้ซอยกินได้เนี่ย
ตาสวยกินเปล่า บ่ได้เฮ็ดหยังแน่นะ
บริเวณยังนี่มันจะกินนี่ผู้ใหญ่เนี่ย
มื้ออื่นสิพาเพิ่นไปหาหน่อไม้ต่อ
อย่าลืมห้องเด้อพาหน่อย
สายเปย์
อ่าเนาะพี่น้องครับ อยาก
อย่าว่าไทยอย่าว่าไทย
อยาก ชุบเจ้าอยากสนับสนุนอีหยังกะว่ากันมาได้เนาะ
ว่าลาวแน่
คอมเมนต์คอมเมนต์
มา
เออบอกกดไลค์กดแช่ร์แน่อยู่ห้านคอยมีห้านเคลือบแก้ว
นี่แน
สนใจแบบรถเป็นร้อยรถบ่ร้อยกะมาหาได้ช่วงนี้กะตั้มมังคงไปนํก่อน
อันนี้
ผมบอกเขาโควิด
อันนี้เป็นสร้างเคลือบแก้วพี่น้องเลย
หยุดโควิด
อ่าคุยแล้ว
ช่วงนี้หยุดโควิดงานกับบ่ได้คอยร้ายดอก
เกี่ยว
ว่าหยุดเด้อ เราเบิ่งแม่ว่าหยุดน่ะ เปิดนะส
นี่พี่น้อง
แถวยนเต็งหมดเลย แห้งยนเร่งให้เปิด
เปิดในกว่านี่
โอ้เต็มไม่โลดเลยแก
ของแก้มพี่น้องซาโทซาโทสยาม
ก่อนจะทอดไก่เอาเกลือลงก่อนเนาะ
วันละเศร้าหกบาทพี่น้อง
ลงหมู
สามสิบหก
เออสามสิบหกบาทมันขึ้นแล้ว
ลงหนาลง
ได้แล้ว
ฮะเนี่ย
อ่ะเปิด น้องแขวฮักเด้อ ได้การพี่น้อง
ตอนนี้ไม่ต้องใส่แนวเปิดอย่างอื่น
อ่าฝากช่องนะฝากช่องนะ
เขาใส่เมียเปิดเขาบ่มีเมียเขาลองใช้เมีย
เดี๋ยวยังเขาเขา ยูทูบ ก่อน
มีโครงการเฉดนางสั่นอยู่พี่น้องถ้าเบิ่งนะ
กำลังเฮ็ดกินอยู่
ให้เขาเป็นให้เขาเป็นให้เขาเป็นโจรเด้อ
พุ่นโจรโจรพุ่น
ให้เขาเป็นโจร
ที่พี่โจรนี่โจร
พุ่นโจร
คอยได้
โจร
โจร
มักเป็นโจรไหน
อันนี้เพื่อนพระเอกนี่พี่น้องนี่นี่เสื้อชมพูนี่ จักจะได้เห็นหรือบ่
รอ
เสร็จนางสั่นนี่พี่น้องมันหลายคนอยู่
มามูเลยก่อน
มาเบิ่งน้ำมันก่อนพี่น้อง กำลังอย่าค้นมันนะเฮ้ย
หึ
อย่าค้นมัน
อันนั้นเอาอันนี้ใส่ทั้งหลุม
เอาเสีย
หึ
เอาเสีย
เป็นสูตรเป็นสูตร
โอ้ยหมอนี่
โทษสูตรตัวนั้น
ข่อยนี้
อ๋อ
ข่อยบ่มีสูตรตัวข่อยเฮ็ดได้
น้ำมันเดือดเดี๋ยวเอาลงพี่น้อง
สูตรหนึ่งบ่ค่อยคิดหมอสอง
เออบ่ติดตรงนี้แล้ว
มันจะเข้าอันกับเหนียวนำแน่หน่อยนึง
นี่พี่น้องเอาเบิ่งตอนเอาลงนะพี่น้อง
ไม่ใช่ครับแค่ครับ
เอาไก่ลงเลยพี่น้อง ไก่อกมันพี่น้องมีแต่ซีนมันลวดทอดเอา
ได้
กินกับตำบักหุ่ง
เด้
ยำเด็กยำเด็ก
ยำเด้อยำเด้ กำลัง
กล้องอ่ะบ่ค่อยชัดเลยพี่น้องเอ้ย ก็จำนี่อ่ะ
นี่แล้ว ช่วยกัน เก็บกินเนาะ คนอยู่นำกันครับ สมัครทอดไก่ซื่อๆดอกบ่ได้เป็นโควิดโควิดดอก
เอา เมืองลาว
ตอนเอาออกแล้วพี่น้อง
อ่า
นี่
พ่อกับข่อยมาพ่อกับข่อย
สุกเลยพี่น้องสุกแล้วสุกแล้ว
สิทธิ์ประกอบกลาด
ก็ก็ ชิ้นมันของตลาด
คือเก่าเพิ่มเติมคือขัดสีรถ บ่มีหยังหลายพี่น้องทอดไก่กินตำบักหุ่ง
สุกเลยพี่น้อง
ฝากพี่น้อง
แต่มันบ่แดงนะพี่น้องมันเป็นแต่เนื้อมัน
ฝากพี่น้องทางลาวติดตามช่อง
มีแต่เนื้อมัน
ว่าช่องหยังเกาะ
ลืมมาส่องเอง
สาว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 ลาวโพสีแก้ว
เขาตามอยู่แล้ว
ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อ
อีกต่อไป
ช่องคอยกับซุปเปอร์สิทธิ์บางกอกกลาด
ใจเย็นช่องมึง ให้เขาเข้าไปติดตามให้เนาะ
ตอนนี้ก็ยังบ่มีผู้ติดตามหากะเฮ็ดช่องเมื่อวานนี่เนาะ
โอ้ย
<laughs> บักลิง
เฮ็ดช่องใหม่เนาะ ก็เลยอยากเรียนอยากเรียนรู้กับ YouTube เป็นสิ่งใหม่ๆเห็นหมู่หมู่เพื่อนเขาเฮ็ดก็เลยอยากเฮ็ดลองเบิ่งว่า
บอกบ่เป็นนะฮะ
มันสิเป็นแบบใดหั้นนะ
บ่ได้บอกบ่ได้นะ
ก็เลยอยากลองตั้งเบิ่งก็เลยให้อ้ายเพิ่นเฮ็ดให้เมื่อวานนี่เนาะ
บ่ลองก็บ่รู้
เออถ้าถ้า
ลองก็สนับสนุน
เฮามีหยังก็อยากลองสิ่งใหม่ๆเนาะ
ใส่ เอาใส่เอาใส่เอาใส่รอบใหม่รอบมันสุกละ
อ่า อันนี้ทอด
ก็แม่นของมันแล้วบ่ร้องกับบ่รู้
อันนี้ อันนี้ทอดใหม่เลยพี่น้องเลย
สองรอบสองรอบเอาลงไปเลยไหมน้ำมันห้อนเป็นไปนั่น แต่อย่ามันสุกก่อนนี่
ก็สิบุมีหยังไร ช่องใหม่กับผมมีคนติดตามหรอกก็สิฝากช่องน้ำอ้ายเพิ่นนี่แหละเนาะ เพราะว่าอ้ายผมเป็นคนตั้งมาก่อนเพิ่นก็สิมีคนร้ายเนาะติดตามช่องเพิ่น เอาเป็นน้องใหม่เขาก็ต้อง ฝึกฝน เรียนรู้ ว่ามันเกี่ยวเป็นสิ่งของโลกเขามันสิเป็นอะไร
เอาใช้จังไง ใช้แห้งสุกก่อน ลงมาลงมัน ก็ คนตาตากินเขาสิรับปลาเขาได้ สุกแล้วเนี่ย ยัง ยังแต่ตำมะฮงพี่น้อง ตาคนตำมะฮงอยู่
มาพี่นะ เวลากินพุ่นเนาะ มันนุ่มมันกรอบนอกนุ่มในมันจะกรอบอะไรอย่างเงี้ย
หั่นหั่นก่อนพี่น้องจะกินตำมะฮงมันจะแซ่บ
กำลัง <laughs> โอ้ยบางทีนี่บ่เห็นไหมคอยไปแบบไปซื้ออันอันนั้นนะ ยูทูบหัวหน้าเพิ่นใส่ก็เลยไป มาบ่ทันครับเขาเฮ็ด <laughs> บ่เป็นหยัง
ถ้าพวก ถ้าพวกก็ตำมะฮง
คนลาวเฮาซำนี้แหละอาหารก็ดีแหละซำนี้แหละ
ซับนี่ก็แซ่บแล้ว
เออรู้แล้ว มีอยู่มีอยู่ไปล้างไง
ล่างไหม
ระวังมือตัวเอง
มาเด้อมามามาพี่น้องมา
ระวังมือเด้อระวังมือเด้อ
ทอดไก่ตำบักหุ่งนะ
เอาบักน้ำมาเสี่ยงดูฮะเอ เอาบักน้ำมาเสี่ยงดู
เจ้าบ่เชื่อข้อยจะลองเบิ่ง
โมเล้งมันมันสิขั้นลองมึงเสี่ยงเดียว
จะลองเบิ่ง
เอาเล้งอ่ะลองดู
ช่วยมัน
ลองขั้นบักน้ำดู มันเขารับเบิดเลยบ่
รับนะ
คนถ่ากินก็ได้
บ่มีดอกใส่ ยังบ่ได้ปรุงลองลอง ได้ไรมันจะออกแบบ สไตล์แบบ คันเฮาคันแบบนี้คันแล้วแล้วก็ บ่ค่อยเฮ็ดนำ
มันต้องชิ้น
หมดแรง
ไก่บ่เท่าไหร่ต้องชิ้นอ่ะมันเข้ากัน ต้องชิ้นน้ำมันไก่บ่เข้า
นี่มันสุกแล้วเห็ดผู้ที่น้ำตกนะแม่เฮาย่างนะ เฮาย่างแบบ
เบิดบ่บ่ถึงหลาย
เหมือน
ปีกำลังตำอยู่พี่น้องเอ้ย นี่
อันนั้นนะแม่ทอดไก่นะแม่เบิ่งให้ดูมันใหม่หมดแหละ
มันมืด กินเที่ยงคืนก็ได้เดี๋ยวเฮา